มึง บอกกูแล้วว่า เขาปาใครอ่ะ อีอ้ำมานี่มานี่อ้ำมานี่
ตามตาม
อ้ำมานี่
ไปไปไปเดินมา
เร็วๆวิ่งสิ อีอ้ำมาเร็วๆอีดอกไม่ต้องเป็นห่วงเบียร์มึงทิ้งไปเลยของหน่อย
เขากินเขากินเขากิน
ลงหลังอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ไง
ส่งเรียก